เนี่ยมันจะเป็นตัวบอกเฮาว่าน้ำมันหน่อยหรือว่าน้ำมันหลาย อย่างเขาเจ้าจะบอกว่าลอกการบ้านกันบ่ได้ เพราะว่าแต่ละสวนเนี่ย น้ำจุดพอดีของน้ำมันจะบ่เท่ากัน เพราะนั้น
ความชื้น
แม่นค่ะ ทั้งความชื้น ทั้งความโล่งของสวน แล้วก็ปริมาณน้ำ แล้วก็หัวน้ำเนี่ย คือกัน แม่นบ่คะ พอมันบ่คือกันเนี่ย มันยากที่จะมาบอกว่าของไผให้นาที แต่ว่าตัวเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกเฮา บ่าย 3 45 นาทีเนี่ย มันบานแบบนี้ บานเป็นหลอดแบบนี้ แต่ว่าตอน 5 โมงแลงอะ เบิ่งไอ้ดอกช่อเนี่ยค่ะ ว่ามันบานเป็นขวำๆ แบบนี้ หรือว่าบานอะแบบนี้ หรือว่ายังบานเป็นหลอดแบบนี้ ถ้าเกิดว่ามันยังบานเป็นหลอดแบบนี้ แสดงว่าน้ำมันหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันบานเป็นขวำๆ แบบเนี้ย ตอน 5 โมงแลงเนี่ย แสดงว่าน้ำพอดี หรือว่าถ้าเกิดว่ามันบาน
ถ้ามันแอ่น
แอ่น แสดงว่าน้ำเกิน ถอยน้ำต่อไป มันจะเป็น 10 นาทีหรือ 20 นาทีหรือ 30 นาที ดอกพวกเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกเฮาเองนะคะ เพราะนั้นเฮาจะบ่เลียนแบบผู้ใดว่า เออ เขาว่าสวนเฮาให้ 30 นาทีก็พอ แต่ว่ามันบ่แม่น ตัวนี้จะเป็นตัวบอกเฮาว่าน้ำเฮาเกิน หรือว่า
มันสิเป็นตัวชี้วัด
แม่นค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวบอกเฮา ฉะนั้นเฮาบ่ต้องไปถามผู้ใดว่าของผู้ใดให้เท่าใด ฉะนั้นเฮาเบิ่งสวนของเฮา เฮามีสมาธิกับสวนของเฮาเนาะ